มาทำความรู้จักแมลงที่มีอายุสั้นที่สุดในโลกนั่นก็คือ
แมลงชีปะขาวหรือว่าเมฟลายนั่นเองค่ะพี่นิก
ใช่ค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ หลังจากที่เขาเติบโตเต็มวัยแล้วเนี่ย มีอายุได้แค่1วันเท่านั้นคุณผู้ชม
โอ้โหน้อยมากๆคุณผู้ชมแต่จะบอกว่าชนิดของแมลงชีปะขาวพี่นิกเขาบอกว่าพบกว่า
ค่ะ
2,500 ชนิดทั่วโลกนะรวมถึงพบว่า
ค่ะ
630 ชนิดในอเมริกาเหนือเนี่ยส่วนมากเป็นอาศัยอยู่ในน้ำก็คือเป็นตัวอ่อน
อืม อืม
ซึ่งอยู่ได้ประมาณ 1-2 ปีเลยนะในน้ำเนี่ย
อ๋อใช่ เพราะช่วงชีวิตของแมลงชีปะขาวค่ะคุณผู้ชม คือเกือบแบบค่อนชีวิตอะ
ใช่
เกือบถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต 1-2 ปีอะเขาจะอยู่ในน้ำอยู่ในการฟักตัวและค่อยๆเจริญเติบโต
ใช่แล้ว
แล้วพอมาถึงช่วงที่เขาแบบเติบโตเต็มวัยอะฟรึบขึ้นมา1วันเท่านั้นกับภารกิจฟิชโชที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากนั่นก็คือ
อืม ใช่ ถูก การผสมพันธุ์นั่นเองเขาจะมีการลอกคราบขึ้นมาเสร็จปุ๊บหาตัวผู้ตัวเมียเพื่อผสมพันธุ์กันใช่ไหมคะดังนั้นแมลงชีปะขาวเนี่ยเขาจะไม่จำเป็นต้องทานอาหารครับพี่นิกแน่นอนแหละเมื่อไม่รับประทานอาหารปุ๊บธรรมชาติก็ออกแบบร่างกายทำให้ไม่มีปากในการรับประทานอาหาร
ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้เนี่ยมหัศจรรย์นะจริงเหรอ
ใช่ ก็โบยบินในประเทศไทยเองคุณผู้ชมก็มีในบางพื้นีที่ที่เวลาแมลงชีปะขาวบินขึ้นมาเกลื่อนเมืองเลยสีขาวโพลนเต็มไปหมดนะคะนั่นคือในหนึ่งวันของเขาเกิดขึ้นมาผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บก็จะได้ตายจากไปอย่างสงบ
<chuckles> อา ม อืม ใช่ๆ ใช่ๆ ใช่ตัวผู้จะตายก่อนค่ะคือหลังจากผส่มพันธุ์เสร็จเนี่ยตัวผู้จะตายแต่ตัวเมียเขาจะมีหน้าที่ในการที่จะไปวางไข่บนผิวน้ำก่อน้แล้วค่อยตายตามไป
นะคะอืม ใช โอ ย นี่คือ mission ที่เลิศมากคุณผู้ชม
ใช่
และจะบอกว่านอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์นะฮะยังใช้เจ้าตัวอ่อนของแมลงชีปะขาวในการประเมินคุณภาพของน้ำด้วยนะพี่นิก
อืม อืมอือฮึ
อย่างเช่นน้ำคุณภาพแย่เนี่ยเขาก็จะดูได้ว่าเอ้ยเจ้าตัวอ่อนอยู่ยังไงเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นชีปะขาวเข็มชีปะขาวกระโปรงอันเนี้ยเขาจะทนน้ำได้ดีนะฮะในน้ำที่มีคุณภาพพอใช้เนี่ยเห็นไหมถ้าทนได้ดีนั่นแสดงว่าปริมาณน้ำเป็นยังไงคะพอใช้
อืม ใช่ อืม อืม ค่ะ อะฮะ
อันเนี้ยเขาก็เลยได้มีการนำเจ้าตัวอ่อนมาใช้ในการประเมินคุณภาพของน้ำด้วย
อืม โอ้สุดยอดมากเลย เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนให้กับโลกใบนี้ค่ะ
ลดมากเป็นชีปะขาวดีไหม
1วัน
ไม่อายุสั้นไป
<chuckles>
<laughs>